ไปเดินป่าครั้งแรกที่ดอยขุนตาลกันค่ะ สาเหตุที่เราเลือกไปที่นี่นะคะ เพราะการเดินทางสะดวกแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีรถส่วนตัว และสำหรับใครที่อยากเที่ยวชมธรรมชาตินะคะ เราก็แนะนำไปที่นี่เลยค่ะ รถไฟที่เรานั่งมาเป็นรถไฟพัดลมชั้นสามนะคะ คือบรรยากาศดีมากๆ รถไฟเราออกจากสถานีนครลำปางโดยประมาณ สิบโมงหนึ่งนาทีค่ะ ถึงสถานีขุนตาลโดยประมาณ สิบเอ็ดโมง พอถึงสถานีขุนตาล สิ่งที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือถ่ายรูปกับอุโมงค์รถไฟขุนตาลค่ะ พอแวะถ่ายรูปเสร็จแล้ว เราก็ไหว้เจ้าพ่อขุนตาลเพื่อเป็นสิริมงคล วันที่เราไปเราใช้บริการรถเจ้าหน้าที่ขึ้นไปบนอุทยาน โดยรถจะนำเราไปส่งถึงยอหนึ่ง ค่าใช้จ่ายในการขึ้นไปจากสถานีรถไฟถึงหน้าอุทยานราคา สามร้อย บาท สามารถนั่งได้ ห้าถึงหก คน และส่งถึงจุดยอหนึ่ง ราคาจะเพิ่มเป็น ห้าร้อย บาท ถ้าหากมากกว่า หก คน เพิ่มคนละ หนึ่งร้อย บาท ส่วนบริการรถจักรยานยนต์ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาท นั่งได้หนึ่งคนค่ะ
ตอนนี้เราถึงหน้าอุทยานเราก็ได้แวะจ่ายค่าเข้าอุทยาน อัตราค่าบริการเข้าชมอุทยานขุนตาล ผู้ใหญ่ราคา ยี่สิบบาท นักเรียนนักศึกษาราคา สิบ บาท โดยแสดงบัตรประจำตัวนักศึกษาหรือนักเรียน
ตรงนี้จะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะ ที่จะแนะนำแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญและกิจกรรมที่น่าสนใจให้กับนักท่องเที่ยว
ค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะคะ ที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือเส้นแบ่งเขตสองจังหวัดก็คือลำปางกับลำพูนค่ะ
ค่ะ จากนั้นเราก็นั่งรถขึ้นไปยังยหนึ่งนะคะ ยย่อมาจากจุดยุทธศาสตร์ ประวัติความเป็นมาของยหนึ่งนะคะ ในสงครามโลกครั้งที่สอง ดอยขุนตาลเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง เก้าร้อย เมตร ในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ การรถไฟแห่งประเทศไทย สร้างบ้านพักใช้เป็นที่ประทับพักแรมของกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน เมื่อครั้งเสด็จมาเป็นแม่งานในการก่อสร้างอุโมงค์ขุนตาล ปัจจุบันอยู่ในความดูแลของการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ และแล้วเราก็ถึงจุดเริ่มต้นยหนึ่ง จุดที่ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ว่า ไปกลับหรือค้างคืน เลยจากจุดยหนึ่งมานะคะ และนี่ก็คือบ้านพักที่ใช้เป็นที่ประทับของกรมพระกำแพงอัครโยธินค่ะ
หลังจากที่เราพักหายเหนื่อยกันแล้ว เราก็ออกเดินทางกันต่อ จุดยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง สูงจากระดับน้ำทะเล เก้าร้อย เมตร ในระหว่างทางนั้นมีป้ายบอกข้อมูลพืชพันธุ์ป่าไม้ต่างๆ และมีทางเดินที่ชัดเจน ดินสลับกับคอนกรีต และเป็นบันไดที่สูงชัน
บริเวณยอดดอยขุนตาลก็จะพบพืชพันธุ์ไม้ดอกซึ่งเป็นไม้ออกดอกหมุนเวียนตลอดปี เช่น กล้วยไม้ชนิดต่างๆ พืชสกุลขิง และลิลลี่ ดอยขุนตาลจัดว่ามีความหลากหลายทางพฤกษศาสตร์มากมาย กล่าวคือมีพันธุ์ไม้ประจำถิ่นของป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณ ป่าดิบเขา ป่าดิบแล้ง และป่าดิบสน มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ชนิด นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยพืชอาหาร สมุนไพร ตลอดจนพันธุ์ไม้ที่มีศักยภาพพัฒนาไปเป็นไม้ประดับได้
ค่ะ นอกจากพืชพันธุ์แล้ว ดอยขุนตาลยังมีสัตว์ป่า เช่น เก้ง กระต่ายป่า หมูป่า ไก่ป่า พังพอนเหลือง และแมวดาว เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีนกชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหยี่ยว นกเขา เหยี่ยวแมงปอ นกยูง นกพญาไฟ รวมทั้งสัตว์เลื้อยคลาน เช่น สลาแมนเดอร์ งูชนิดต่างๆ แมงมุม และแมลงนานาชนิด ค่ะ หลังจากที่เราเดินไปพูดคุยกันไปก็ได้ถึงยอสองแล้วนะคะ ระยะทางที่เราเดินจากยอหนึ่งไปยอสองประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เป็นเส้นทางเดินเท้าขึ้นเขา มีความชันระดับปานกลางถึงสูง ใช้เวลาเดินประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที ขึ้นอยู่กับความเร็วของสภาพร่างกายของแต่ละคนค่ะ
ยอสอง สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งพันสามสิบห้า เมตร เมื่อครั้งอดีตพื้นที่บริเวณยอสอง เป็นที่พักของบริษัททำไม้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ต่อมาบริษัททำไม้ได้เงียบหายไป เพราะบริเวณพื้นที่นี้ได้กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลังสงครามโลกครั้งที่สอง หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช อดีตนายกรัฐมนตรี ได้ซื้อพื้นที่ดังกล่าวเพื่อทำสวนและสร้างบ้านพักค่ะ
ค่ะ ในทริปนี้เรามาถึงแค่ยอสอง ไว้มีโอกาสครั้งหน้า เราจะขึ้นไปถึงยอสามและ
ยอสี่
ค่ะ
เราเดินกลับโดยเดินเท้าลงไปจากจุดยอสองไปยังสถานีรถไฟขุนตาล เพื่อให้ทันรถไฟรอบสี่โมงค่ะ
ระหว่างเดินทางลงไปรอรถไฟ เรามาฟังประวัติที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลกันนะคะ อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล ผืนป่าบริเวณดอยขุนตาล ตั้งอยู่แนวเทือกเขาผีปันน้ำ ในพื้นที่ตำบลทาปลาดุก อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน ตำบลบ้านเอื้อม อำเภอเมือง และตำบลเวียงตาล ตำบลวอแก้ว อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง มีเนื้อที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบห้า ตารางกิโลเมตร อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไร่ ด้วยสภาพภูมิประเทศที่สวยงาม มีเทือกเขาสลับซับซ้อน เป็นแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำปิง ลุ่มแม่น้ำสาขาแม่ทา และแม่น้ำวัง ลุ่มแม่น้ำสาขาแม่ตาล จึงมีการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติในลำดับที่ สิบ เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสิบแปด
ค่ะ ใช้เวลาในการเดินลงประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับความเร็วและสภาพทางนะคะ ทางเดินป่าผสมกับดินมีช่วงชันแต่ไม่โหดมากค่ะ